เรื่องทางเดินที่กลับมานะชีวิต บทนำ นิรมลหญิงสาววัย 29 ปี ผู้มีความฝันที่จะสร้างชีวิตที่ดีในเมืองใหญ่ เธอเป็นผู้หญิงเก่งทำงานในบริษัทโฆษณาชั้นนำของกรุงเทพ และเคยเชื่อว่าความรักที่เธอมีให้กับพีระชายหนุ่มที่เธอรัก จะนำพาเธอไปสู่อนาคตที่สวยงาม แต่ความจริงกลับไม่เป็นอย่างนั้น วันหนึ่งเธอแพ้ตัวเองที่นั้นที่พี่เลือก ของพีระเขาไม่ได้รักเธอจริง แต่กลับใช้เธอเป็นเครื่องมือในการแสวหาความก้าวหน้าในชีวิต เมื่อความจริงถูกเปิดเผยนิดมลรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมา เธอทุ่มเทความรักให้เขา แต่สิ่งที่ได้รับคือการหักหลังและความเจ็บปวด ผิดหวังและหมดศรัทธาในเมืองที่เคยฝันถึงนิมลตัดสินใจกลับบ้านเกิด หมู่บ้านเล็กที่เธอเคยจากมาเมื่อหลายปีก่อน ตอนที่หนึ่ง กลับสู่รากเหง้า เมื่อล้อรถทัวร์หยุดลงที่สถานีเล็กของจังหวัดบ้านเกิด ลมเย็นของชนบทพัดผ่านหน้าเธอ นิมลยืนมองรอบอย่างช้า ความทรงจำวัยเด็กผุดขึ้นมาเป็นฉาก เธอไม่คิดว่าตัวเองจะต้องกลับมาที่นี่ด้วยหัวใจที่แตกสลายมล เสียงเรียกจากผู้หญิงวัยกลางคนทำให้นิมลหันไปมอง หญิงคนนั้นคือป้าสมพิษเพื่อนบ้านเก่าที่เธอเคยสนิทตอนเด็ก ป้าคิดถึงหนูเหลือเกิน กลับมาคราวนี้จะอยู่ยาวเลยใช่ไหม ป้าสมพิษถามด้วยรอยยิ้มนิมลพยักหน้าเบาอีกคะป้า หนูคิดว่าจะอยู่ไปสักพัก แต่ในใจของเธอเองเธอไม่แน่ใจเลยว่าสักพักนั้นหมายถึงนานแค่ไหน ตอนที่สอง บ้านเก่า ความรู้สึกเก่า บ้านไม้สองชั้นที่เธอเติบโตมา ยังตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ มันอาจจะเก่าลงไปบ้างตามกาลเวลา แต่ยังคงอบอุ่นเหมือนเดิม แม่นมนเดินเข้าไปกอดหญิงชราวที่รออยู่หน้าบ้าน ดวงตาของแม่เต็มไปด้วยความดีใจและความห่วงใย ลูกแม่กลับมาแล้วนะ เหนื่อยมากไหมลูก คำพูดง่ายๆมันทำให้นุชมนน้ำตาคลอ ความรู้สึกโดดเดี่ยวที่เธอมีในเมืองใหญ่จางหายไปทันทีเมื่อได้รับอ้อมกอดจากแม่ เธอรู้แล้วว่าบ้านคือที่เดียวที่ยังคงรอคอยเธอเสมอ ตอนที่สาม การเริ่มต้นใหม่ชีวิตในชนบทช่างแตกต่างจากเมืองกรุงทุกเช้า เธอได้ยินเสียงไก่ขัน ได้กลิ่นดินหลังฝนตก ได้เห็นรอยยิ้มของเพื่อนบ้านที่เธอรู้จัก และที่นี่เธอได้พบกับกวินชายหนุ่มเจ้าของฟาร์มเล็กๆในหมู่บ้าน กวินเคยเป็นเพื่อนเล่นของเธอในวัยเด็ก แต่เมื่อโตขึ้น เขาเลือกใช้ชีวิตที่นี่ไม่เคยไปตามหาความฝันในเมืองใหญ่เหมือนเธอ กลับมาอยู่บ้านเราแล้วรู้สึกยังไง กวินถามขึ้นในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงหลังบ้าน สบายใจดี นิมตอบที่นี่เงียบสงบไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องวิ่งตามใคร กวินยิ้ม บางทีความสุขอาจจะอยู่ที่นี่มาตลอด เพียงแต่เธอเพิ่งเห็นมัน คำพูดของกวินทำให้นิมโมเริ่มคิด หรือแท้จริงแล้ว ความสุขของเธอไม่ได้อยู่ที่เมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงสี แต่เป็นที่บ้านเกิดของเธอมาตลอด นิยายเรื่องนี้จะค่อยย้ายเล่าถึงการเยียวยาหัวใจของนมนการเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และการเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ของคนในอดีต เช้าวันนั้นอากาศสดชื่นนนมนกำลังช่วยแม่รดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน ขณะที่สายลมพัดเหนื่อยกลิ่นจำปาที่ปลูกริมเร้าลอยมาแตะจมูก เธอกำลังเริ่มชินกับชีวิตในชนบทและหัวใจเคยบอบช้ำกำลังฟูขึ้นทีละน้อย แต่แล้วสิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เสียงเครื่องยนต์ของรถเก๋งคันหนึ่ง ดังขึ้นใกล้บ้านของเธอ ก่อนที่มันจะจอดนิ่งอยู่ตรงทางเข้าประตูเร้าชายคนหนึ่งก้าวออกมาจากรถ หัวใจของนมนแทบหยุดเต้น เมื่อเธอเห็นใบหน้าของเขา ชิดชอบ เขา คนที่เคยเป็นทั้งรักแรก และเป็นคนที่ทำให้เธอเจ็บปวดที่สุด คนที่เธอหนีไกลจากชีวิตในเมืองใหญ่ ชิดชอบชอบในวันนี้ ดูเปลี่ยนไปเล็กน้อยให้หน้าของเขาซูบลงเล็กน้อย แววตาไม่ได้ในเป็นด้วยความมั่นจันครั้งก่อนที่เธอเคยรู้จัก แต่ยังคงมีเส้นแบบเดิมมล ชิดชอบเรียกชื่อเธอเสียงแผ่วมองเธอด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก นนมนกำมือแน่นไม่รู้ว่าควรรู้สึกอย่างไร ความโกรธ ความเสียใจ หรือว่าความหวั่นไหว มาที่นี่ทำไม เธอถามเสียงเรียบพยายามไม่แสดงอารมณ์ ชิดชอบถอนหายใจ ฉันตามหาเธอมานานมาก เธอหัวเราะในลำคอ เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ตามหาฉัน เพื่ออะไร จะมาขอโทษหรอ หรือว่าแค่เบื่อชีวิตในเมืองแล้วนึกถึงผู้หญิงโง่ที่เคยรักนาย ชิดชอบเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า ฉันรู้ว่าฉันทำผิดพลาด แต่ฉันอยากอธิบายทุกอย่างนมลกัดริมฝีปากพยายามไม่ให้ตัวเองสั่น ฉันไม่ต้องการคำอธิบายอะไรจากนายทั้งนั้น เธอหันหลังจะเดินเข้าบ้านแต่ชิดชอบรีบคว้ามือเธอไว้ มล ฟังฉันก่อน ฉันไม่ได้ตั้งใจหลอกเธอ ฉันถูกบังคับ คำพูดของเขาทำให้นุนมนชะงักไปชั่วขณะ เธอหันกลับมามองเขาอย่างไม่เชื่อสายตา บังคับ หมายความว่ายังไง ชิดชอบเม้มริมฝีปากแน่นราวกับกำลังเลที่จะพูดอะไรบางอย่าง ฉันมีเรื่องที่เธอยังไม่รู้ เรื่องที่ฉันไม่เคยบอกเธอ นุนมนจ้องเขานิ่งรู้สึกถึงความจริงบางอย่างที่กำลังจะเปิดเผยสิ่งที่ถูกปิดบัง นุ่นมองชิดชอบด้วยความรู้สึกปั่นป่วนในใจ เธอไม่เคยคิดว่าเขาจะกล้ากลับมาหาเธอ หลังจากที่ทำให้เจ็บปวดขนาดนั้นนะพ่อแม่ฉัน พวกเขาบังคับฉันให้เลิกกับเธอ ชิดชอบพูดเสียงแผ่ว ดวงตาของเขาสั่นไหวเหมือนคนที่ยังรู้สึกผิด นุ่นมันหัวเราะในลำคอ สีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเยาะเย้ย แล้วนายก็ยอมอย่างง่ายดาย นี่คือตัวตนของชิดชอบที่ฉันเคยรักเหรอ ชิดชอบถอนหายใจยาว ฉันไม่มีทางเลือก ตอนนั้นพ่อกับแม่ขู่ฉันว่าถ้าฉันยังดื้อดึงจะรักเธอ พวกเขาจะตัดฉันออกจากทุกอย่าง ทั้งครอบครัวทรัพย์สมบัติและอนาคต แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันนิมลกัดฟัน เพราะฉันไม่มีเงินใช่ไหม เพราะฉันมีอะไรให้พ่อแม่ นายเอาไปอวดใครใช่ไหม ชิดชอบเมมริมฝีปากแน่น ใช่ นั่นคือเหตุผลของพวกเขา หัวใจของนนมนเจ็บแปบอีกครั้ง ถึงแม้เวลาจะผ่านไป มันยังคงเป็นบาดแผลที่ไม่เคยหายดี แล้วนายกลับมาทำไม เธอถามเสียงเย็นชา ต้องการให้ฉันให้อภัยนายเหรอ หรือว่านายไม่มีทางเลือกแล้วอีกครั้ง ชิดชอบเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเสียงหนักแน่น ฉันกลับมาฉันรู้แล้วว่าฉันโง่แค่ไหนที่ยอมทำตามพวกเขา ฉันเสียเธอไปเพราะความขี้ขลาดของตัวเอง ดวงตาของเขาสั่นไหว ฉันไม่สนใจอีกแล้วว่าพ่อแม่จะพูดยังไง ฉันอยากขอโอกาสอีกครั้ง นุ่มเมมริมฝีปากแน่น หัวใจของเธอสับสนระหว่างอดีตที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดกับปัจจุบันที่เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ฉันบอกช้าไปแล้วละชิดชอบตอบเสียงเรียบ นายทำลายฉันไปแล้ว และฉันไม่มีวันย้อนกลับไปหานายอีก ชอบที่มาช้าไปนิรมลยืนนิ่งมองใบหน้าของชิดชอบที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและจริงจัง ดวงตาของเขาแวววอนอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน นายจะมารับผิดชอบอะไรในตอนนี้ เธอพูดเสียงเย็นชา ชีวิตฉันพังไปแล้ว เพราะนายต่อให้ขอโทษพันครั้ง ก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น ชิดชอบสูดหายใจลึก ฉันรู้ว่ามันสายไป แต่ฉันอยากทำทุกอย่างเพื่อเธอ ฉันไม่อยากให้เธอรู้สึกว่าถูกทิ้ง ฉันอยากดูแลเธอ อยากใช้เวลาที่เหลือของชีวิต ชดเชยสิ่งที่ฉันเคยทำผิด นิมลหัวเราะเบา แต่ไม่มีความสุข นายคิดว่าฉันจะเชื่อคำพูดของนายเหรอ นายพูดเองว่าเคยยอมทำตามพ่อแม่แล้วตอนนี้ละพวกเขายอมรับฉันแล้วเหรอ ชิดชอบนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดอย่างจริงจัง ไม่ ไม่ พวกเขายังไม่ยอมรับ แต่ฉันไม่สนใจอีกแล้ว ฉันทิ้งทุกอย่างมาเพื่อมาอยู่กับเธอ นายหมายความไง นิมลขมวดคิ้ว ฉันออกจากบ้าน ลาออกจากงาน และตัดขาดจากครอบครัว ฉันเลือกเธอ นิมลเบิกตากว้าง หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัวเธอไม่คาดคิดว่าชิดชอบจะทำถึงขนาดนี้ ฉันไม่ต้องการให้เธอให้อภัย ฉันทันที ฉันอยากพิสูจน์ตัวเอง เธออาจจะไม่ต้องการฉันอีกแล้ว แต่ขอแค่ให้ฉันได้อยู่ตรงนี้ ได้ทำให้เธอเห็นว่าฉันจริงใจ แล้วถ้าฉันไม่ต้องการให้นายอยู่ละ นิมลถามเสียงสั่นชิดชอบยิ้มบางๆอย่างช้างั้นฉันจะไป ถ้าเธอมั่นใจว่าเธอไม่ต้องการฉันจริงๆนิมลเงียบไป หัวใจของเธอสับสนอย่างที่สุด ชิดชอบเป็นคนที่เคยทำให้เธอเจ็บปวดจนต้องหนีจากเมืองใหญ่ แต่วันนี้เขากลับยืนอยู่ตรงหน้าเธออีกครั้ง พร้อมจะทิ้งทุกอย่างเพื่อเธอ เธอควรทำยังไงต่อไป นิรมลจ้องมองใบหน้าของชิดชอบอยู่นาน หัวใจของเธอสับสนเกินกว่าจะตัดสินใจได้ทันที ฉันไม่รู้ว่าควรจะเชื่อนายได้แค่ไหน เธอพูดเสียงแผ่ว แต่นายบอกเองว่าต้องการแก้ตัว งั้นฉันจะให้โอกาสนาย ดวงตาของชิดชอบเป็นประกายขึ้นมาทันที จริงเหรอมึง ใช่ แต่ฟังให้ดีนะ นิมลพูดเสียงหนักแน่น นี่ไม่ใช่โอกาสเพื่อให้นายได้กลับมาเป็นคนรักของฉัน แต่มันเป็นโอกาสที่นายจะต้องพิสูจน์จนว่าตัวเองเปลี่ยนไปจริงๆ ถ้านายพลาดอีกครั้ง ฉันจะไม่ให้อภัยนายอีก ชิดชอบพยักหน้าอย่างหนักแน่น ฉันเข้าใจ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอเห็นว่าฉันจริงใจ การเริ่มต้นใหม่ ตั้งแต่วันนั้นชิดชอบก็เริ่มพิสูจน์ตัวเอง เขาไม่ใช่ชายหนุ่มจากเมืองใหญ่อีกต่อไป แต่กลับเป็นชายที่ยอมละทิ้งความสะดวกสบายมาใช้ชีวิตอยู่ในชนบทเขาช่วยงานที่บ้านของนิมลดูแลนา และเรียนรู้วิถีชีวิตที่เขาไม่เคยสนใจมาก่อน แรแฟกนิมลยังคงระแวงและไม่ไว้ใจเขา แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอเริ่มเห็นถึงความพยายามของเขา นายเคยจับจอบจับเสียมเป็นด้วยเหรอ นิมลถามอย่างไม่อยากเชื่อ เมื่อเห็นชิดชอบกำลังขุดดินช่วยแม่ของเธอปลูกพืชชิดชอบหัวเราะเบา ไม่เคยแต่ตอนนี้ฉันกำลังเรียนรู้ทำไมต้องลำบากขนาดนี้ เธอถามเสียงเบา เพราะฉันต้องการให้เธอรู้ว่าฉันไม่ได้กลับมาพูดแค่ลมปาก นนโมลแอบรู้สึกว่าหัวใจของเธอเริ่มสั่นไหวอีกครั้ง บททดสอบของความจริงใจ วันหนึ่ง ขณะที่นิมนกำลังจะออกไปตลาดในหมู่บ้านกับชิดชอบ จุยรถคันหรูคันหนึ่งก็แล่นเข้ามาจอดหน้าบ้านของเธอ หญิงวัยกลางคนที่แต่งตัวหรูหราก้าวลงมาจากรถ พร้อมกับสายตาที่เต็มไปด้วยความดูถูก ชิดชอบ กลับบ้านเดี๋ยวนี้ นิมนชะงัก หญิงคนนั้นคือแม่ของชิดชอบ แม่ ชิดชอบพูดเสียงเบาดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวน นี่เหรอชีวิตที่แกเลือก ทิ้งครอบครัวทิ้งอนาคตเพื่อมาอยู่กับผู้หญิงบ้านนอกคนนี้ แม่ของเขาพูดเสียงแข็ง คำพูดของเธอเหมือนมีดกรีดลงกลางใจของนิมนเธอกำมือแน่นแต่พยายามควบคุมตัวเอง แม่ครับ ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะอยู่ที่นี่ แกมันโง่ แม่ของชิดชอบตวาดกลับไปกับแม่ตอนนี้แล้วเราจะลืมเรื่องบ้านี้ซะ ชิดชอบมองหน้านิมลก่อนจะหันไปมองแม่ของเขา เขาสูดหายใจลึกแล้วพูดออกมาอย่างหนักแน่น ไม่ครับแม่ผมไม่ไปทั้งนั้น นินมลยืนมองเหตุการณ์ตรงหน้า เธอรู้ว่านี่คือบททดสอบที่แท้จริงของชิดชอบ ครั้งนี้ เขาจะเลือกฉันจริงไหม ครับที่ไม่เป็นธรรม นินมนเบิกตากว้าง เมื่อเห็นชายฉกรรจ์สองคนก้าวลงมาจากรถตามคำสั่งของแม่ชิดชอบ พวกเขาดูแข็งแรงและน่ากลัว จับตัวคุณชิดชอบกลับไปบ้านให้ได้ หญิงวัยกลางคนออกคำสั่งเสียงเฉียบขาด เดี๋ยว พวกคุณจะทำอะไร นิมนร้องถามด้วยความตกใจ แม่ หยุดเถอะ แม่ ชิดชอบพยายามดิ้นรน แต่ลูกน้องของแม่เขาก็เข้ามาจับแขนทั้งสองข้างของเขาไว้ ชายอีกคนหันมาหานิมนและคว้าแขนเธอ คุณไปกับเราด้วยดีกว่า ปล่อยฉันนะ นิมนดิ้นสุดแรง แต่เธอเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดา ไม่สามารถสู้แรงของผู้ชายร่างใหญ่ได้ อย่าทำอะไรเธอ ชิดชอบตะโกนลั่น พยายามดิ้นจนหลุดจากการจับกุม แต่เขาก็ถูกผลักให้ล้มลง แม่ของชิดชอบเดินเข้ามาใกล้ มองนิมนด้วยสายตาเย็นชา ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอมาเปลี่ยนอนาถของลูกชายฉันนุ่มกัดฟันแน่น และคุณคิดว่าการใช้กำลังจะทำให้คุณได้ลูกชายคืนไปเหรอ เขาไม่ใช่เด็กแล้วนะ เงียบซะ แม่ของชิดชอบพูดเสียงแข็ง ลูกชายฉันเป็นคนโง่ที่หลงผิดไปชั่วคราว แต่แม่อย่างฉันจะไม่มีวันยอมเขาทำลายชีวิตตัวเอง เพื่อผู้หญิงแบบเธอ น้ำเสียงดูแคลนของเธอทำให้นินมลรู้สึกเจ็บปวด แต่เธอก็ยังจ้องหน้าอีกฝ่ายอย่างไม่เกรงกลัว คุณอาจจะพาตัวเขากลับไปได้ แต่คุณไม่มีวันได้หัวใจของเขากลับไปอีก การแยกจากที่บังคับ ทั้งชิดชอบและนินมนถูกพาตัวขึ้นรถ โดยที่ทั้งสองคนไม่สามารถขัดขืนได้ รถแล่นไปตามเส้นทางออกจากหมู่บ้านตรงไปยังตัวเมืองนินมนนั่งเงียบดวงตาจ้องไปนอกหน้าต่าง ขณะที่ชิดชอบยังคงพยายามดิ้นรน แม่ครับ หยุดเถอะ เขาตะโกน แกเงียบไปซะ แม่ของเขาพูดอย่างเฉียบขาด กลับไปแต่งงานกับผู้หญิงที่แม่เลือกให้ แกจะได้ใช้ชีวิตแบบคนมีอนาคต ไม่ใช่มาจมอยู่กับผู้หญิงจนแบบนี้ ชิดชอบกำหมัดแน่น แม่ไม่เคยฟังผมเลย แม่คิดแต่สิ่งที่แม่ต้องการ ไม่เคยสนใจว่าผมต้องการอะไร แม่ของเขาหันขวับมามองด้วยสายตาแข็งกร้าว เพราะแม่รู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับแก แผนการนี้นิมลมองไปรบแต่เธอพยายามคิดหาทางหนีแต่ลูกน้องของแม่ชิดชอบยังคงนั่งอยู่ข้างๆไม่ให้โอกาสเธอทำอะไรง่ายจู่ชิดชอบก็โน้มตัวเข้ามาใกล้เธอและกระซิบเบา ฉันจะช่วยเธอหนีออกจากที่นี่ให้ได้ นิมลมองเขาด้วยความตกใจแต่นาย ฉันจะไม่มีวันยอมให้แม่ควบคุมชีวิตฉันอีกต่อไป ชิดชอบพูดโดยน้ำเสียงแน่วแน่นี้ฉันจะเป็นคนเลือกทางเดินของตัวเอง รักแท้รถคันหรูแล่นมุ่งหน้าสู่ตัวเมืองชิดชอบและนุชเมลนั่งเคียงข้างกัน แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่แววตาของพวกเขายังคงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นแม่ของชิดชอบนั่งอยู่ด้านหน้าพร้อมลูกน้องสองคนที่คอยควบคุมพวกเขาอย่างใกล้ชิดนินมนองออกไปนอกหน้าต่างใจคิดหาทางหลบหนี ขณะที่ชิดชอบคอยเลื่อนมือไปจับมือเธอเบาล่อ ฉันสัญญาว่าจะปกป้องเธอไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม เขากระซิบเบานุมนมองเขาก่อนจะพยักหน้า ฉันเชื่อนาย แผนการนี้และการชนะขณะที่รถกำลังชะลอจอดติดไฟแดงชิดชอบสบตากับนมนเนนเซนนเป็นสัญญาณตัดสินใจทันทีชิดชอบใช้แรงทั้งหมดผลักลูกน้องที่นั่งข้างออกไป และรีบดึงนมนให้เปิดประตูรถแล้วกระโดดออกไป จับพวกมันไว้ แม่ของชิดชอบตะโกนลั่นลูกน้องของเธอตกใจรีบพุ่งตัวออกจากรถตามไป แต่ชิดชอบกับนมันก็รีบวิ่งหนีไปตามซอยเล็กๆในเมืองที่พวกเขารู้จักดี ทางนี้นมนคว้ามือชิดชอบและลากเขาเข้าไปตรอกเล็กที่เชื่อมไปยังตลาดเก่าพวกเขาวิ่งไปจนถึงหลังร้านค้าแห่งหนึ่ง ก่อนจะหยุดพักหายใจคิดจะหนีไปถึงเมื่อไหร่ เสียงแม่ของชิดชอบดังขึ้นจากข้างหลังพวกเขาหันกลับไปอย่างตกใจแม่ของชิดชอบยืนอยู่ที่ปลายซอยลูกน้องของเธอค่อยก้าวเข้ามาใกล้ แม่ชิดชอบเอ่ยเสียงเครียดทำไมแม่ต้องขนาดนี้ เพราะฉันเป็นแม่ของแกหญิงวัยกลางคนตอบอย่างหนักแน่น ฉันจะไม่ปล่อยให้ทำลายอนาคตของตัวเองเพราะผู้หญิงคนนี้ แม่ ชิดชอบตะโกนเสียงดัง แม่เคยถามฉันไหมว่าฉันต้องการอะไร แม่ของเขาชะงักไปเล็กน้อย แม่ตัดสินใจแทนฉันทุกอย่าง แม่ไม่เคยสนใจว่าฉันมีความสุขหรือไม่ ฉันรักนิมนและฉันจะไม่ยอมให้แม่พรากเธอไปจากฉัน นมลมองค์ชิดชอบยังตกตะลึง น้ำเสียงของเขาหนักแน่นและจริงใจมากกว่าครั้งไหน แม่ของเขามองหน้าลูกชายตัวเอง ดวงตาเต็มไปด้วยความผิดหวังและโกรธแค้น แต่ก็มีบางอย่างในแววตานั้นที่ดูอ่อนลง แอกแน่ใจแล้วหรอว่าจะทิ้งทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนนี้ ชิดชอบพยักหน้า ใช่ครับ และเธอละ หญิงวัยกลางคนหันไปหานินมน เธอพร้อมจะอยู่กับเขาไหม แม้เขาจะไม่ได้มีชีวิตหรูหราเหมือนแต่ก่อนนินมนจ้องมองอีกฝ่ายก่อนจะพูดเสียงหนักแน่น ฉันไม่ได้รักเขาเพราะเงินหรือฐานะ ฉันรักเขาเพราะเขาคือชิดชอบ การตัดสินใจของแม่ แม่ของชิดชอบยืนนิ่งไปครู่หนึ่ง เธอมองลูกชายที่เติบโตขึ้น ไม่ใช่เด็กที่เธอเคยควบคุมได้อีกต่อไป เธอถอนหายใจยาวก่อนจะพูดออกมาด้วยเสียงที่อ่อนลง ฉันจะให้โอกาสพวกแก ชิดชอบและนินมันองหน้ากันอย่างตกใจ แต่เธอจะต้องพิสูจน์ให้ฉันเห็นว่าเธอคู่ควรกับลูกชายของฉัน แม่ของเขาพูดพลางมองนิมล คุณหมายความว่าอย่างไง นิมลถาม ฉันจะให้เวลาเธอ6 เดือนถ้าหลังจากนั้น ฉันเห็นว่าเธอดีพอสำหรับชิดชอบ ฉันจะยอมรับเธอ ชิดชอบจับมือนิมลแน่น ก่อนจะพยักหน้า เราไม่กลัวหรอกมลเราจะพิสูจน์ให้แม่เห็นเอง นิมลหันมามองเขายิ้มบางกังก่อนจะตอบกลับ ใช่ ฉันพร้อมจะพิสูจน์ตัวเองเพื่อความรักของเรา จากแม่ของชิดชอบให้เวลา6 เดือนเพื่อพิสูจน์ตัวเองนิมลและชิดชอบตัดสินใจกลับไปที่ชนบทพวกเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน แม้จะไม่ได้มีเงินทองมากมาย แต่สิ่งที่พวกเขามีคือความตั้งใจและแรงกายแรงใจที่จะสร้างอนาคตด้วยตัวเอง เปิดร้านเล็กๆในหมู่บ้าน นินมลและชิดชอบตัดสินใจเงินเก็บที่มีอยู่เล็กน้อย มาเปิดร้านขายของชำเล็กในหมู่บ้าน พวกเขาตั้งร้านอยู่หน้าบ้านไม้หลังเก่าของนินมลโดยเริ่มจากขายของพื้นฐานเช่นข้าวสารน้ำปลาไข่ และของใช้ประจำวัน เราอาจจะต้องลำบากหน่อยนะ ช่วงแรกนินมลพูดขณะที่ช่วยกันจัดของลงชั้นวาง ไม่เป็นไรหรอกมนชิดชอบยิ้ม ขอแค่เราได้อยู่ฉันยอมทำทุกอย่าง ชาวบ้านเริ่มทยอยมาซื้อของที่ร้านของพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆเพราะทั้งสองคนให้บริการด้วยความจริงใจและมีน้ำใจ มักจะยิ้มแย้มทักทายทุกคนขณะที่ชิดชอบช่วยยกของให้ลูกค้าเสมอ ขยายกิจการทีละน้อย เมื่อเริ่มมีรายได้จากร้านขายของนินมนและชิดชอบ ก็เริ่มเก็บเงินและนำกำไรไปลงทุนเพิ่ม พวกเขาลอยเพิ่มสินค้าภายในร้าน จากของใช้ทั่วไปก็เริ่มมีขนมพื้นบ้านและของฝากที่นักท่องเที่ยวที่ผ่านมาหมู่บ้านนิยมซื้อชิดชอบเอง ก็ใช้ความสามารถที่เคยเรียนรู้จากชีวิตในเมืองมาช่วยพัฒนาร้าน เขาใช้สื่อโซเชียลประชาสัมพันธ์ร้านของพวกเขาทำให้คนสนใจมากขึ้น แม้จะเป็นเพียงร้านเล็กๆในหมู่บ้าน แต่ชื่อเสียงเริ่มแพร่กระจายออกไป มน เราอาจจะพัฒนาร้านเป็นร้านกาแฟเล็กๆได้นะ ชิดชอบเสนอในเย็นวันหนึ่งเนมฉันก็คิดเหมือนกัน ถ้ามีร้านกาแฟมันจะช่วยดึงดูดคนให้มาแวะพักมากขึ้น พวกเขาตัดสินใจนำเงินเก็บเครื่องชงกาแฟมือสองและตกแต่งร้านใหม่ให้ดูอบอุ่นขึ้น พร้อมเพิ่มเมนูเครื่องดื่มและคนไม่นาน หลังจากนั้นร้านเล็กๆของพวกเขาก็กลายเป็นจุดแวะพักที่ได้รับความนิยมในหมู่บ้าน อุปสรรคและบทพิสูจน์ แต่เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปวันหนึ่ง แม่ของชิดชอบเดินทางมาที่หมู่บ้านโดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้า เธอเดินเข้าไปร้านมองรอบๆด้วยสีหน้าเย็นชา นี่หรือคือชีวิตที่แกเลือก เธอถามลูกชาย น้ำเสียงเต็มไปด้วยความผิดหวัง ชิดชอบวางถ้วยกาแฟแฟงและเงยหน้ามองแม่ตัวเอง ใช่ครับแม่ และผมไม่เคยเสียใจที่เลือกทางนี้ ชีวิตที่ต้องมานั่งขายของในหมู่บ้านเล็กๆแบบนี้ มันคุ้มค่าแล้วเหรอ นินมนที่ยืนอยู่ข้างกำมือแน่น แต่พยายามระงับอารมณ์ คุณป้า เธอเอ่ยขึ้นด้วยเสียงสุภาพ ฉันรู้ว่าคุณเป็นห่วงเขา แต่ฉันอยากให้คุณลองเปิดใจดูสักนิด ว่าชิดชอบมีความสุขกับชีวิตแบบนี้จริง แม่ของชิดชอบมองหน้าเนโมแล้วหันไปมองลูกชาย เธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจ ฉันจะให้เวลาแกอีก3 เดือน ถ้าฉันเห็นว่าแกยังไม่ถึงไหฉันจะพากลับไปเมืองหลวงทันที ชิดชอบพยักหน้าได้ครับแม่ ผมจะพิสูจน์ให้แม่เห็นเอง สู้ก้าวต่อไป นิมลและชิดชอบรู้ว่าพวกเขามีเวลาจำกัดในการพิสูจน์ตัวเอง พวกเขาจึงทุ่มเททุกอย่างให้กับร้านพัฒนาสูตรกาแฟ เพิ่มเมนูและปรับปรุงร้านให้ดียิ่งขึ้น เมื่อครบ3 เดือน แม่ของชิดชอบเดินทางกลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้ง คราวนี้เธอเห็นว่าร้านของพวกเขาไม่ใช่แค่ร้านเล็กอีกต่อไป แต่กลายเป็นธุรกิจที่มั่นคงมีลูกค้าประจำ และเริ่มมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมา เธอมองหน้าลูกชายอีกครั้ง และคราวนี้แววตาไม่ได้เย็นชาเหมือนก่อน แม่ชิดชอบพูดขึ้น ผมขอแค่ให้แม่ยอมรับ ผมเลือกทางที่ถูกต้องแล้ว แม่ของเขายืนนิ่งไปก่อนจะพยักหน้าเบา แกทำได้ดี ฉันจะไม่ขัดขวางแกอีกแล้ว นิมนต์น้ำตาคลอขณะที่ชิดชอบเดินเข้าไปกอดแม่ของเขา ขอบคุณครับแม่ บทสรุปของการพิสูจน์รักแท้ หลังจากผ่านอุปสรรคและการต่อสู้ด้วยความอดทนและความรักแท้ แม่ของชิดชอบก็ยอมรับนินมลและยอมรับในสิ่งที่ลูกชายของเธอเลือก ชิดชอบและนินมลสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในหมู่แต่สิทธิ์